สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรเด่น99 ครับ มาอยู่กับไอ้เจ้าคอมกระสอบนะครับ ที่ล้างไว้เมื่อวันนั้นนะครับ ก็ วันนี้เราก็มันแห้งแล้ว มันก็ไม่แห้งหรอก ผมก็เอาไดร์เป่าผมเป่าครับจนเมียบ่นแหละ บอกค่าซ่อม100 บาท ค่าไฟ200ก็คือถ้าเราแบบอากาศมันครึมๆเงี้ยครับ ก็ตากสักวันหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าแม่งก็ต้องมานะเป่านะครับ ก็ได้การใช้ไดร์เป่าผมครับ ก็ใช้ลมร้อนสุดนะครับ แล้วก็แรงสุด แต่วิธีเป่าครับ ก็จะเป่าประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ครับ เป่า คือเป่าเนี่ย เราจะต้องเป่าแบบ ให้มัน ไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปจี้จุดใดจุดหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเราจี้จุดใดจุดหนึ่งเนี่ย มัน จะทำให้ตัว บอร์ดของเราเนี่ยพังนะครับ เอ๊ะแล้วผมเอาหัว CPU ไปวางไว้ไหนวะเนี่ย อ้าวงอกดิ CPU หาย เดี๋ยวหา CPU ก่อนอ๋ออยู่นี่เองครับ ลืมไปว่าหาหัว CPU ไม่เจอนี่ไงครับ หัว CPU ใส่ถุงแขวนไว้โห ต้องรักอย่างดวงใจเลยนะครับ หัว CPU แขวนไว้ก่อนครับ เพราะว่า ระบบคอมพิวเตอร์ถ้าเกิดตัวหัว CPU เจ๊งก็คือเจ๊งครับ ก็หมายถึงว่าเราต้องซื้อ CPU มาใส่ใหม่ ซึ่งมันก็ทำให้งบประมาณระบาดปลายครับ ก็ใช้วิธีเป่าประมาณนี้ครับ เป่าให้แห้งจริงๆครับ ให้แห้งสนิท อันนี้ถือว่ายังไม่ถึงว่าแห้งแบบ 100% นะครับ ก็เดี๋ยวจะ มาลองประกอบดูก่อนนะครับ ก็ว่าคือจริงๆแล้วนะความชื้นที่เราทำการล้างเนี่ย มันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเหมือน คราบน้ำนะครับ เราก็ต้องรีบเป่าให้มันแห้งมา แต่ถ้าอากาศที่ร้อนจัดๆนะครับ ที่แบบแดดร้อนๆอย่างนั้นจะดีมากเลยในการล้างนะครับ ล้างเมนบอร์ดนะครับ และเจ้าตัวนี้ผมหาตัวเคลียร์ CMOS มันไม่เจอนะครับ ผมก็ใช้วิธีเดาเอา เพราะว่ารหัสย่อมันหาไม่เจอเลย ผมก็เลยเลือกปลั๊กแดงเนี่ย2ตัวนะครับ สลับเขี้ยวเสียบนะครับ BIOS เราไม่ใส่นะครับ เวลาล้างเราต้องถอด BIOS นะครับคำว่า BIOS บางคนเฮ้ย BIOS มันคืออะไร ภาษาบ้านๆก็คือถ่านนะถ่านนาฬิกาในตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็คือเป็น เมื่อถ่านมีถ่านเนี่ยปุ๊บเราสามารถจะเซตเวลาแล้วก็จำได้เนี่ยครับ เรียกว่าถ่านนะครับถ่าน BIOS ก็คือถ่าน BIOS หรือเขาเรียกว่าถ่านในแผงวงจร เอาง่ายๆก่อนครับ เรียกแบบบ้านๆถ่านในแผงวงจรนะครับ แล้วก็ การเคลียร์ CMOS เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ตามความเข้าใจของผมคำว่าเคลียร์ CMOS ก็คือหมายถึงว่าเคลียร์ระบบไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่ในหัว CPU หรือว่าอยู่ในชิปต่างๆ หรือใน capa ทุกตัวนี่นะครับ เคลียร์ออกให้เป็นศูนย์นะครับ ก็คือหมายถึงว่าทำการช็อตนะครับช็อตเมนบอร์ดให้ก็เลย ประจุไฟฟ้าทั้งหมดคือหายนะครับ แต่ถ้าบางที่ก็คือเป็นการมันเขาจะมีแผงวางปุ๊บมันจะทำการล้างประจุทั้งหมดนะครับ อันนี้เราก็ใช้1ปลั๊กเอาสลับปลั๊ก30 วิครับ แต่ถ้ามันจะมีตัว LCD อะไรตัวเนี้ยที่มันเป็นรหัสย่อ3ตัวผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ครับว่ามันเป็นรหัสย่อของอะไรนะครับ ก็เราทำการเป่านะครับก็ตอนนี้ บอร์ดเราก็โอเคแล้วนะครับ ก็ น่าจะแห้งละคราวนี้เราก็ต้องมาประกอบตัวนี้กันนะครับ <laughs> power supply เนี่ยจับต้องระวังครับเพราะว่ามันจะมีกระแสไฟ220โวลต์ตกค้างอยู่ในตัวมันนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้า แบบ ใช้นานๆนะครับแล้วก็หลักก็คือ1นะครับการที่เราจะประกอบเนี่ยจากการล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องทำการจ้ำนะครับเมื่อเราประกอบเสร็จเราต้องจ้ำสายสีเขียวกับสีดำนี่จ้ำคือเมื่อประกอบลงแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสียบไฟแต่ยังไม่ต้องเสียบเข้าเมนบอร์ดเรานะครับให้ทำการหาลวดหรือทองแดงก็ได้ครับมาเสียบสองขาเนี่ยระหว่างสีเขียวกับสีดำเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ครับแต่เน้นเขียวเขียวก็ดำครับตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นสีดำเสียบปุ๊บ เพื่อให้พัดลมตัว power supply ทำงานหรือว่าเพื่อสร้างประจุไฟฟ้าให้อยู่ในโลกกระบวนการนี้ก่อนนะครับแล้วก็คราวนี้เราสามารถที่จะ ไปเขี่ยสวิตช์นะครับเขี่ยสวิตช์ที่เมนบอร์ดเพื่อทำให้ power supply ทำงานได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ทำขั้นตอนนั้นก่อน มันก็จะไม่มีประจุไฟที่จะไปวิ่งตรงนู้นนะครับ หลักนิดนึงครับแค่ตรงนั้นเองไม่มีอะไรมาเดี๋ยวเราประกอบเลยอ๋อก่อนประกอบผมขอเป่าอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแห้งแบบ 100% ไหมครับ ต้องเป่า warm ไว้ก่อนครับเพราะว่าตัว test เนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่าเวลาจับแล้ว แผงวงจรผมมันเย็นๆที่กลนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจก็คือต้องเป่านะครับ ก็ขั้นตอนประกอบแล้วก็ทดลองว่า มันจะขึ้นไม่ขึ้นยังไงนะครับอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพอขึ้นแล้ว นะครับ เมื่อประกอบแล้วถ้ามันขึ้นหน้าไบออสได้ครับก็ จะต้องมาถึงขั้นตอนการลง Windows ครับ ไม่รู้ว่าจะลง Windows ไหวไหมครับด้วย ไม่รู้ว่าเจ้า ตัว CPU ตัวนี้เนี่ยฮาร์ดไดรฟ์ตัวนี้ครับไม่รู้ว่า มันยังใช้งานได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องหา CPU อีกครับเอ้ยหาฮาร์ดไดรฟ์โอ้เรียก CPU เรียกมั่วไปหมดเลยมาเราประกอบก่อนครับ ขั้นตอนประกอบ เอาน็อตไปจากตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะ แกะจากตรงไหนก็ใส่กลับไปตรงนั้นนะครับ หลักการง่ายๆไม่ต้องจำเยอะ ถ้าใส่ผิดก็คือสรุปควันขึ้นหรือช็อต มาประกอบก่อนครับ ประกอบ เข้าไปครับ มันก็มีการตัดคลิปช่วงบางทีมันยาวไปในการประกอบอุปกรณ์นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยเราหมุนพัดลมนะครับ เช็คว่าตรงไหนแน่นเรียบร้อยไหมครับ ละ ทีนี้เราก็ต้องมา test นะครับเราต้องทำการ test นะครับ ขอ การ test แบบนี้ รอแล้วนะครับ test คราวนี้ต้องทำการ test ขอหาสายไฟแป๊บนะครับ สายไฟ test เป็น เดี๋ยวหาสายไฟ test ก่อนครับ คือทำไว้หนึ่งอันไปไหนหนอ ไปไหนหนอไปไหนหนอ นี่ครับ สายไฟ test ของเรานะครับ ขอปิดสวิตช์ไฟก่อนนะ ไฟมันจะ power supply อ่ะถ้าดีๆมันก็จะไม่ค่อยรั่วถ้าไม่ดีมันก็จะรั่ว เราก็คือ ต้องใช้อุ้ยถ่านร่วงเลยโอ้ยได้เก็บก่อนเก็บก่อนจะพังครับมา ทีนี้เราก็ต้องมา test นะครับกับการเสียบนะครับ กล้องเห็นไหมนะตรงนี้ครับ คือการ test ก็คือต้องใช้เหมือนว่าเรา warm เส้นสีเขียวกับสีดำ ทำงานแล้วเงียบพัดลม นี่ พัดลมทำงานแล้วแค่นี้นะครับ ก็ชักออกครับ คือพัดลมมันถูกล้างใหม่อะไรใหม่แล้วก็ทาจระบีลงไปน้อยๆก็ ทำให้ดีขึ้นนะครับก็ชักปลั๊กนะครับชักปลั๊กเรียบร้อยครับ เสร็จขั้นตอน test แล้วนะครับ นี่ก็มาขั้นตอนประกอบ CPU CPU นะครับ หลายคนยังเฮ้ย CPU เนี่ยเราจะประกอบยังไง คือ BIOS เนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ BIOS เผื่อเขายังมีประจุไฟแต่จริงๆอ่ะมันน่าจะหมดแล้วเพราะว่าเครื่องตัวนี้ไม่รู้ว่าเปิดครั้งสุดท้ายไว้เมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวจะการประกอบ CPU นะครับ ใส่ CPU นี่ CPU คนเก่งของเรานะครับ ถ้ากล้องมันไม่ชัดไม่ตรงไหนก็ต้องขออภัยครับเพราะว่าถ่ายความคนเดียวแล้วบางทีมุมกล้องอาจจะไม่ได้ CPU เนี่ย ไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะใส่ผิดถอดมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดเพราะว่าตัวขา mark เขาจะทำมาไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับไม่ต้องไปดูสัญลักษณ์ไม่ต้องดูอะไรครับ ดูตรงนี้นะนี่ตรงนี้ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูถ้า CPU เขาจะทำมาก็คือนี่เห็นไหมครับ ขาตรงนี้ให้สังเกตขาครับขากับตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยขานี้จะมีขานอกเพิ่มมา1ขาข้างละ1ขาแต่ข้างนี้จะถูกตัดออกไปข้างละ1ขาเพื่อให้ตรงกับล็อกเห็นไหมครับล็อกนี้กับล็อกนี้จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้มีรูมีขานอกตัวนี้ตัวนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมสแกนไปแป๊บนึงนะเนี่ยครับ เนี่ยมันจะไม่มีให้สังเกตให้ดีนะมันจะไม่มีนะครับ มาเราก็วาง CPU การวาง CPU เนี่ยเหล็กตัวนี้ต้องง้างขึ้นมาก่อนนะครับง้างขึ้นมาครับ พอง้างขึ้นมาเสร็จนะครับ เราก็ดูออกข้างนี้นะครับหัวนี้แถบนี้ขาไม่มีทั้งสองข้างค่อยๆวางลงไปนะครับอย่าฝืนนะวางไว้ วางไปเฉยๆนะครับแล้วก็ค่อยเขี่ยให้มันไหลลงไปแกลกครับเมื่อไหลลงไปเรียบร้อยแล้วครับก็ค่อยๆนะครับกดลงไป กดลงไปจนกว่ามันจะล็อกนะครับเนี่ยดันเหล็กไปดังกึก ล็อกแล้วแน่นแล้วครับคือขา CPU เข้าที่แล้วอ่ะ แล้วนี้เรามาประกอบ heatsink นะครับ heatsink เนี่ย ถ้าการที่ประกอบเนี่ยเราไม่มีจริงๆนะถ้าเราไม่มีตัวซิลิโคนหาซื้อไม่ได้ครับซิลิโคนไม่ใช่ซิลิโคนแบบยิงรถยิงอะไรนะครับเป็นซิลิโคน เขาเรียก ซิลิโคนถาหัว CPU หรือซิลิโคนนำความร้อนนะครับ ก็ใช้ซิลิโคนบีบลงไปนะครับบีบลงไป บีบไปตรง หัว CPU นะครับเดี๋ยว ออกยากนิดนึงนะ ก็บีบลงไปไม่ต้องเยอะมากครับแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับ ถ้ามันไม่มีนะครับ โอ้ตึงมาก ถ้ามันไม่มีนะครับผมแนะนำให้นะครับให้ ใช้ยาสีฟันไปก่อนนะครับยาสีฟันนะ บีบลงไปตรงกลางเลย บีบไปเลยครับบีบไปแค่นี้พอแล้วนะครับพอ นะครับบีบไปแล้วแค่นั้นก็เก็บไว้ หลอดมันใช้ได้นานแต่สั่งหลอดใหญ่มาแล้วครับแต่ยังไม่ได้เอาออกมาใช้ เราใส่ กันหาย และ เหล็กฮีทซิงค์นี่มันจะเป็นเหล็กนะครับเหล็กแบบนี้นะครับบางรุ่นรุ่นใหม่ๆจะไม่เป็นรุ่นใหม่จะทำอีกคนละอย่าง วางเหล็กลงไปมันจะเป็นร่องของมันวางไปเลยครับ วางเสร็จนะครับ เราก็หมุนเราจะใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับเนี่ยแต่ว่ามันมีเหมือนกันเนี่ยเราใส่ฝั่งไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเรางัดได้นะครับแต่ผมจะไว้ฝั่งแรมนะครับ ฝั่งแรมแต่ถ้าอยู่ในเคสแล้วเนี่ยฝั่งแรมก็ต้องถอดแรมอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะงัดโดนแรม แล้วก็วางนะครับก่อนจะวางก็เกี่ยวก่อนเกี่ยวฝั่งนี้ให้ดีก่อนครับเกี่ยวเลย เกี่ยวกาให้เข้าก่อนนะ พอเข้าแล้วนะครับก็ทำการวางฮีทซิงค์ลงไปเลยนะครับ ทำไมถึงต้องวางแบบนี้นะครับเพราะว่าป้องกันนะครับป้องกันตัว ซิลิโคนมันไหลไปทั่วก็ใช้สกูไลนะครับไม่รู้เห็นไหมสกูไลแทงที่แง่นะครับแทงที่แง่ ฮีทซิงค์เดิน แทงที่แง่ลงไปเลยแทงไป ให้ล็อกนะล็อกให้อยู่นะพอล็อกอยู่ก็คือแน่นเห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จากการล็อกแล้วก็ต้องมาใส่พัดลม CPU นะครับพัดลม CPU นะครับ พัดลม CPU เนี่ยเมื่อเราถอดล้างมันนะครับมันก็จะมีสายที่งอไปของมันตามรูปแบบของมันอยู่แล้วนะครับถ้าใครไม่แน่ใจก็ให้ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับถ่ายรูปไว้ทุก อย่างถอดก่อนถอดเมนบอร์ดถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เพื่อกันจำไม่ได้ครับก็วางแต่ ไม่รู้ว่า CPU แต่พัดลมชุดนี้มันถ้ามันเสียหรือมันอะไรก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ตัวมันก็ไม่กี่บาทครับเราสามารถใช้ได้นะครับหรือ ถ้าเรายังไม่มีเงินตรงนั้นจริงๆนะครับก็ถอดปลั๊กออกก็ได้ครับ แล้วก็ ใช้พัดลมบ้านเป่าอัดเข้าไปเลยครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ซิงร้อนเกินนะครับแค่นั้นเองนะลม ใช้พัดลมบ้านเป่าลงไปก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ต้องเอาไว้ใกล้ๆนะครับถ้าไว้ไกลก็จะ ไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกจากคลิปซิงได้ครับ หรือว่าถ้าพูดจริงก็คืออลูมิเนียมครับ ไม่สามารถจะดึงความร้อนออกจากอลูมิเนียมได้เท่านั้นเองนะ เดี๋ยวลองกันเลยนะ ใส่ลงไป จะยาวนิดนึงนะคลิปครับ ยาวนิดนึงนะ โอเคครับ ใส่ปลั๊กลงไป ใส่ปลั๊กเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใส่ตัวนี้นะใส่ฐาน นะครับใส่ฐานลงไปนะครับแล้วก็ใส่ แรมนะครับแรม เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าใส่สล็อตไหนลองใส่สล็อตนี้ก็ได้ ใส่สล็อตไหนก็ได้ให้มันตรงนะครับแล้วก็กด ให้ทางก๊อปนะครับโอเคล็อกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ เรามีแค่อันเดียวใส่ไปอันเดียวก่อนโอเคอันนี้หมุนนะครับ มา ตอนต่อไปนะครับตรงนี้ให้ดูตรงนี้ครับ ภายบอร์ดตรงนี้ครับนี่ครับ ขาที่จะเขี่ยสตาร์ทก็คือสองขานี้นะครับมันจะเป็นให้ดูง่ายๆมันจะมีขาตรง คือเอาแบบง่ายๆครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยครับมันจะมีขาหนึ่งที่ไม่มีขาโดขึ้นมาก็คือสองคู่นี้ก็คือตัวเขี่ยเปิดเครื่องครับเขี่ยเปิดเครื่องเขี่ยปิดเครื่องครับสองขาริมเนี่ยนะครับดูครับ เดี๋ยวขอซูมกลับก่อน มาแล้วก็เดี๋ยวจะทำการเปิด ต่อสายครับมาสายจอ ต่อสายจอสายจอก็คือเส้นสีนี้ครับสีฟ้า เสียบลงไป ล็อกให้แน่นนะครับ มาแน่นแล้ว เตรียมปลั๊ก CPU มาครับตัว CPU มาครับ เสียบครับ เสียบให้เข้าที่ ต้องหาอะไรรองนะอย่าวางกับพื้นนะครับเพราะป้องกันการช็อต เผื่อไปแล้วเดี๋ยววงจรมัน ไหลลงกาวก็อาจจะช็อตให้เสียหาย ต้องวางให้แน่นๆนิดนึงนะครับ มา อันนี้มาต่อปลั๊กครับปลั๊ก CPU เสียบปลั๊ก CPU ครับเสียบไว้นะครับเสียบให้เรียบร้อย เดี๋ยวขอ ย้ายกล้องนิดนึงครับย้ายกล้องนิดนึงครับเพื่อให้เห็นจอ ฟึบ นี่ เข้ามาครับ คราวนี้เมื่อเราเช็คอุปกรณ์เราว่าครบแล้วว่า ไม่มีส่วนไหนที่จะโดนการเกิดการช็อตนะครับก็ ดูให้เรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับแล้วก็มา เสียบจอคอมเสียบไป ปั๊บครับแล้วก็เสียบ ตัว CPU เราครับแล้วก็เขี่ยตรงนี้นะ ยังไม่ติด รอแป๊บครับ จะลุ้นกันว่ามันจะติดไม่ติดนะ ก็ถ้าถูกใจในตัวคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเพชร หัวเด่น 99 ได้สร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็จะมาทำการลง Windows นะครับว่า จะลง Windows ผ่านไหมก็คือว่าเจ้าตัว Hard Drive ตัวนี้จะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับถ้าใช้งานไม่ได้ก็ต้องหาวิธีเปลี่ยนนะครับหรือว่าหาวิธีในการลง Windows อีกทีนะครับเพราะว่าสายเสียบเนี่ย มันจะเข้ากับใครแทบจะไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับเข้ากับใครไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันต้องใช้หัวแปลงอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปลง Windows เจ้าคอมกระสอบจากการล้างและเสร็จนะครับก็ขอบคุณมากครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ